ข้อความต่างมิติ ข้อความที่ 29 ทุกๆมิติมีอยู่แล้วเสมอ ชีวิตที่อยู่ในรูปแบบของมนุษย์โลกนี้ เป็นเพียงส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งของชีวิตทั้งหมด ที่พวกคุณมีอยู่เท่านั้นเองนะ และเพราะความที่ว่าพวกคุณเอาแต่จดจ่ออยู่กับชีวิตทางกายภาพนี้ และมิตินี้เท่านั้น ดังนั้น พวกคุณก็เลยรู้สึกไปเองว่า นี่แหละ คือทั้งหมดที่มันมีอยู่ละ แต่ถึงแม้ว่ามันจะทำให้พวกคุณรู้สึกว่ามันเป็นจริง เป็นจัง และดูสมจริงสมจังมากแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็เป็นแค่ทัศนมิติ ส่วนหนึ่งของความเป็นตัวตนหลากมิติของพวกคุณเองเท่านั้น ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของมนุษย์ และของรูปธรรมชีวิตทุกๆชีวิต มิติแต่ละมิตินั้นล้วนมีอยู่และพร้อมที่จะให้พวกคุณได้เข้าถึงอยู่แล้วทุกเมื่อ ซึ่งแต่ละมิติก็จะสั่นสะเทือนอยู่ด้วยคลื่นความถี่ของตัวมันเอง ซึ่งแตกต่างกันไป และถ้าเมื่อใดที่มนุษย์โลกเริ่มตระหนักรู้ถึงพวกมันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ โลกแห่งความเป็นจริงอื่นๆ หรือมิติอื่นๆ เหล่านั้นก็จะยิ่งปรากฏอยู่ และปรากฏออกมาให้มนุษย์ได้รับรู้มากขึ้นตามไปด้วยเท่านั้น บรรดาผู้รู้และนักปราชญ์ของพวกคุณทุกคนต่างก็เคยพูดถึงความสามารถของมนุษย์ในการเปลี่ยนสภาวะแห่งความตระหนักรู้ จากสภาวะหนึ่งไปสู่อีกสภาวะหนึ่งได้เอาไว้ให้แล้ว พวกเขาได้เสนอคำแนะนำเอาไว้ให้แล้ว เช่น โดยการสวดมนต์ โดยการทำสมาธิ โดยการอดอาหารเป็นต้น ส่วนเหล่าชามานและผู้ศึกษาศาสตร์ลี้ลับทั้งหลาย ก็ได้เสนอแนะวิธีการใช้สมุนไพรเปลี่ยนจิตใจ เช่นกัญชา เป็นต้น และพิธีกรรมเต้นรำและตีกลองต่างๆ เพื่อทำให้จิตสำนึก ความตระหนักรู้ของพวกคุณเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งคำแนะนำและเทคนิคทั้งหมดนี้ล้วนมีไว้เพื่อจุดประสงค์ที่สำคัญ เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ซึ่งก็คือเพื่อเปลี่ยนระดับความตระหนักรู้ของพวกคุณ เพื่อให้พวกคุณเข้าใจว่าโลกที่พวกคุณกำลังมองเห็นอยู่นี้ อันที่จริงแล้ว มันก็เป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆส่วนหนึ่งของโลกทั้งหมดทั้งมวล ที่มันมีอยู่เท่านั้นเอง จงจำไว้ว่า พวกคุณคือจิตสำนึก ความตระหนักรู้ และก็ความเป็นส่วนหนึ่งของพระจิตของพระเจ้า โดยพวกคุณคือรูปธรรมชีวิตหลากมิติโดยธรรมชาติ และโดยศักยภาพอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าความเป็นหลากมิติของพวกคุณนี้ จะปรากฏออกมาอย่างไรนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าระบบความเชื่อของพวกคุณเป็นอย่างไร และระดับความตระหนักรู้ของพวกคุณอยู่ในระดับไหน และพวกคุณเปิดใจสู่ความเป็นไปได้ทั้งมวลหรือไม่ เป็นสำคัญ